ลา มะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อน พอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา โรงเรียนเราจะสะอาด โรงเรียนเราจะสะอาด ต้องหมั่นปัดกวาดอยู่ทุกเวลา เอ้า
Good morning, student. How are you today? สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับ teacher บุญถมคนเดิมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ teacher จะพาเด็กๆ ไปทำแบบฝึกหัดเสริมทักษะคณิตศาสตร์กันนะคะ นี่เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกัน เราต้องไปทำอะไรกันคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เราต้องไปลับสมองกันนั่นเอง First of all, it's time to do a brain wave นะคะ เริ่มแรกเป็นการลับสมองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปตอบคำถามกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ เด็กๆสังเกตดูในวงล้อนะคะ อะไรที่มีจำนวน 5 คะ ระหว่างฉลาม สตรอเบอรี่ แล้วก็แครอท อะไรที่มีจำนวน 5 คะ เราไปลุ้นกันเลยนะคะเด็กๆ ลุ้นเลยค่ะ ว่าจะหยุดอยู่ที่รูปภาพไหนคะที่มีจำนวน 5 สตรอเบอรี่หรือเปล่า หรือว่าแครอทคะ โอ้โห สตรอเบอรี่นั่นเองที่มีจำนวน 5 สตรอเบอรี่ 5 ผลเท่ากับเลข 5 สตรอเบอรี่ 5 ผลเท่ากับเลข 5 ไฟ 5 ปรบมือรัวๆค่ะ หลังจากที่เด็กๆลับสมองไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถึงเวลาที่เราต้องไปทำแบบฝึกหัดเสริมทักษะคณิตศาสตร์กันแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทำนะคะ teacher รบกวนท่านผู้ปกครองทุกๆท่าน พิมพ์ชื่อของเด็กๆ ชื่อนามสกุล ชั้น ให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆ คนเก่งนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆ คนเก่ง โยงเส้นจับคู่ตัวเลขที่เหมือนกันนะคะ เด็กๆ สังเกตดูให้ดีๆนะคะ แต่ teacher ลืมบอกเด็กๆค่ะ เด็กๆ ไม่ต้องใช้ดินสอนะคะ ให้เด็กๆใช้อะไรคะ ใครรู้เอ่ย ดินสอไม่ต้องใช้ สีไม่ต้องใช้ ให้เด็กๆใช้ ปิ้ง นี่เลยค่ะ นิ้วชี้ เป็นนิ้วที่พิเศษของเด็กๆนะคะ นิ้วน้อยๆของเด็กๆ จิ้มไปที่ตัวเลข ตัวเลขไหนที่เหมือนกันให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ให้เขาด้วยนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆไปกดคำตอบที่เขาบอกว่า finish แล้วเด็กๆก็จะเห็นคำตอบของเด็กๆขึ้นมา แล้วก็ส่งมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ teacher รบกวนท่านผู้ปกครองแคปหน้าจอแบบฝึกหัดของเด็กๆ แล้วส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มให้ด้วยนะคะ เพราะว่า teacher ต้องเก็บรวบรวมผลงานเด็กๆ เข้าไปในแฟ้มด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ งานของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ teacher รู้และรู้ว่าเด็กๆทำได้ทุกคนค่ะ เพราะว่าเด็กๆเก่งแล้วที่สำคัญเด็กๆ มีคุณพ่อคุณแม่คอยดูแลด้วยนะคะ teacher ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยดูแลเด็กๆ ขณะทำแบบฝึกหัดเสริมทักษะเป็นการประเมินนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพทุกๆคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ See you again next time.
Stop, look, listen before you cross the street. Use your eyes, use your ears, and then use your feet. Stop, look, listen before you cross the street. Use your eyes, use your ears, and then use your feet.